สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็แชร์เกี่ยวกับการทำ Digital Transformation ให้กับทุกท่านนะครับ ในหัวข้อที่ว่าสร้างองค์กรให้พร้อมสู้ Digital Transformation ด้วย Google Cloud นะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อเสกสรร หอมแพงไว้นะครับ ชื่อเล่นโซ่นะครับ ทำงานอยู่ที่บริษัท International Management and Services Thailand นะครับ เป็นบริษัทลูกของ Essilor นะฮะ ปัจจุบันทำงานอยู่ในส่วนของ IT Specialist ที่ดูแลเกี่ยวกับ Business Intelligence แล้วก็เคยเป็น Video Trainer ด้วย แล้วก็เป็นดูแลเกี่ยวกับการทำ Data Analysis Supply Chain Analysis นะครับ Digital Transformation คำคำนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ เราจะมาดูว่า Digital Transformation นั้นคืออะไร ถ้าถามว่า Digital Transformation คืออะไร ผมขอยกสไลด์ของดร.ขจรศักดิ์ที่ได้อธิบายไว้ในช่วงของการอบรมเกี่ยวกับ Digital Transformation Expert จากสมาคมซอฟต์แวร์แห่งประเทศไทยนะครับ โดยท่านดร.ขจรศักดิ์ได้อธิบายว่า Digital Transformation นั้นหรือ DX นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ธุรกิจโดยใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อสร้างหรือปรับเปลี่ยนโมเดลทางธุรกิจ และกระบวนการทำงานขององค์กร รวมทั้งการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้แก่ลูกค้า ถ้าสงสัยหรืออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แนะนำให้สแกน QR code แล้วก็ค่อยกลับมาดู Presentation ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่า Digital Transformation เนี้ยมี framework อะไร มี framework ยังไงอย่างนี้เนาะก็สำหรับแนวทางการทำ Digital Transformation เนี่ย ทางสมาคมซอฟต์แวร์แห่งประเทศไทยนะครับ ได้ให้คำเป็นโครงแล้วก็เป็น framework นะฮะ ได้ให้ framework สำหรับการทำ Digital Transformation ในองค์กร ซึ่งสามารถที่จะเข้าใจได้ง่าย คือ Digital Transformation เนี้ยเราจะต้องสร้างจะดูถึงผลกระทบ 3 ด้านก็คือ Customer Experience Operational Process แล้วก็ Business Model นะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือการกระทำ process ทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ภายใต้ Data ก็คือจะมี Data ในการสนับสนุนการตัดสินใจหรือสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ก็คือเราต้องมีข้อมูลอย่างนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ ในการทำทั้งหมดเนี่ยก็ต้องมีพื้นฐานด้วยเทคโนโลยีและก็ทำ Design Thinking สำหรับใครอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ สแกน QR Code ที่อยู่ บนหน้าจอนี้ได้เลย ก็อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าผมทำงานอยู่ในส่วนของ IT ก็จะคุ้นเคยเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ยังไม่คุ้นเคย อาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของเทคโนโลยี ที่จะทำให้องค์กรเนี่ยก้าวผ่านไปสู่ Digital Transformation เนี่ยขอแนะนำนะครับ เนื้อหาต่อจากนี้เลย ซึ่งก็คือที่เกริ่นไปแล้วนะครับว่าเราจะใช้ Google Cloud ในการทำ Digital Transformation ขององค์กรนะครับ แล้วถ้าถามว่าทำไมถึงเป็น Google Cloud โอเค เราจะมาดูกันนะครับว่าทำไม Google Cloud ถึงเป็นตัวเลือกของหลาย ๆ องค์กรในธุรกิจสำคัญๆในธุรกิจหลักๆ ในธุรกิจใหญ่ ๆ ซึ่ง จะเห็นว่าลูกค้าของ Google Cloud เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทชั้นนำ โดยเฉพาะบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ทุกประเทศเลยนะครับ ก็เลือกใช้ Google Cloud ทีนี้เราก็จะมาดูว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้ Google Cloud แล้วก็ใช้ Google Cloud เนี่ยเป็นตัวในการกระตุ้น นวัตกรรมขององค์กร กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงองค์กรนะครับ Google Cloud จะเป็นFuture Proof Infrastructure นะครับ ก็คือมี Infrastructure ที่รองรับการเติบโตในอนาคต Google Grade Security นะครับ ก็คือจะมีความปลอดภัยในระดับสูงมาก จะเห็นได้ว่าก่อน เร็วๆนี้นะครับ มีรายงานเกี่ยวกับการสำรวจของ Dell นะครับ เกี่ยวกับการทำ Digital Transformation ในโลกเลย ในทั่วหลายๆ ในแบบ หลายๆ องค์กรนะครับ ก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับ Security มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ซึ่ง Google เนี้ยก็จะมีความปลอดภัยในระดับที่สูงมากๆนะครับ ซึ่งต้องตอบโจทย์ในเรื่องของ Security แล้วก็ในเรื่องของ Privacy ของข้อมูล นะครับ นอกจากนี้นะครับ Google Cloud ยังเป็น เทคโนโลยีแบบ Greenest Infrastructure นะครับ โดยมีการออกแบบ ที่คำนึงถึงโลกสีเขียว ถ้าเกิด เราจะก่อนหน้านี้เราเคยจะได้ยินที่เป็นคำพูดว่าโลกร้อนนะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยก็จะ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่รักสิ่งแวดล้อม โอเค ที่รักสิ่งแวดล้อมนะครับ Low latency High quality Global Network เป็นการพัฒนาคุณภาพของ network ทั่วโลกก็คือจะทำให้มีการกระจายจาก Cloud เนี่ยจะกระจายก็คือจะไม่ได้กระจุกตัวนะครับ ก็ตรงเนี้ยก็คือจะทำให้คุณภาพของ network ทั่วโลกอะดีขึ้น พอดีขึ้นแล้วก็ยังไงครับ เราก็จะเร็วขึ้นใช่ไหมครับ ก็คือจะทำให้การใช้งาน Cloud เนี่ยรวดเร็วเหมือนเรา access server ของบริษัทเองเลย ทีนี้อีกข้อหนึ่งในส่วนนี้ก็คือจะเป็น customer first pricing ก็คือการใช้ Google Cloud เนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นแบบ on demand เราสามารถที่จะเลือกใช้ตามความเหมาะสม เลือกใช้เฉพาะฟังก์ชันที่สนใจ ฟังก์ชันที่เราต้องการจริงๆ จะทำให้ลดความจำเป็นในการที่จะต้องลงทุนใน Infrastructure ขนาดใหญ่นะครับ โอเค เราไปดูในส่วนที่ 2 ในส่วนที่ 2 นะครับ ก็คือ ตัวเนี้ย Google Cloud นะฮะจะเป็นเทคโนโลยีที่ทรงพลังมากในเรื่องของการคำนวณแล้วก็การวิเคราะห์ เพราะว่าทาง Google เองเนี่ยให้ความสนใจกับการทำ Data ไม่ว่าจะเป็น Data Science AI Machine Learning อะไรต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ตรงเนี้ยถือว่าเป็นจุดเด่น จุดที่สำคัญ จุดที่จะทำให้เอาข้อมูลต่างๆ ไปปรับใช้แล้วก็ใช้ในการบริหารจัดการสิ่งนวัตกรรมอื่นๆ ได้ดีนะครับ ส่วนที่ 3 นะครับ จะเป็นส่วนเกี่ยวกับการทำ maintenance หรือว่าการทำ operation เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ Google เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไป maintenance server เซิร์ฟเวอร์เนี่ย การจัดการต่างๆ จะเป็นหน้าที่ของ Google จะทำให้คนใช้งานน่ะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานภายใน แล้วก็มุ่งเน้นที่งานที่มีคุณค่าภายในองค์กร ก็คือจะช่วยทำให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะ run ต่อเนื่องได้ ไม่ต้องทำที่แบบไม่จำเป็นนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าสำหรับท่านที่ต้องการจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Google นะครับ ก็คือ Google Cloud เนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้เลย ซึ่งตรงนี้จะมีรายการของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของ Google ที่เตรียมไว้สำหรับทุกท่านให้ได้ลองใช้สำหรับทุกท่านที่ต้องการที่จะเพิ่มศักยภาพขององค์กรผ่านเครื่องมือต่างๆ ผ่าน tool ต่างๆ